ก็สวัสดีกับชาวเพจของป๋าแสวงนะคะ ป๋าแสวงการเกษตร ตอนนี้เจ๊เหมียวก็ขึ้นมาอยู่กับที่แปลงน้อยๆอีกแปลงหนึ่งที่ว่าที่แรกปล่อยแบบสำหรับคนที่มีที่น้อยๆนะคะ เราก็มาดูกันว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้ ที่น้อยๆแปลงนี้เนาะ ที่น้อยๆแปลงนี้เอ่อประมาณห้าไร่ ห้าไร่แต่เราสามารถจะมีทุเรียนได้ถึงกับ สามสองร้อยถึงสามร้อยต้นประมาณนี้เลย แต่เรามีบ้านพักอยู่สองหลังด้วย มีบ้านมีรีสอร์ทยามขึ้นมา แต่ก่อนเป็นป่าหมดเลย เราโค่นต้นไม้ออก นี่นะ เราจะมาบอกเทคนิคดีๆ กับการทำทุเรียนยุคใหม่สมัยใหม่ แล้วก็แบบใหม่แบบสไตล์วัยรุ่นใจร้อนแบบกับป๋าแสวงเนาะ ทำทุเรียนยังไงที่ว่าให้แบบพื้นที่น้อยๆ เพราะตอนนี้ที่ราคามันแพงเนาะ จะที่ไหนก็แล้วแต่ซึ่งมูลค่ามันขึ้นไม่เหมือนกับสมัยก่อน แล้วก็ทำทุเรียนที่ห่างสี่เมตร เรามาเริ่มกันดูกับการ การที่ว่าเริ่มทำดิน ตอนนี้เจ๊เหมียวมาโค่นต้นไม้หมดเลย อันนี้ทุเรียนซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นป่าหมดแล้ว แล้วทุเรียนปลูกไว้ขนาดป้าเอามาฝังไว้แล้วไม่เคยรดน้ำไม่เคยดูเลยเลย ทุเรียนป้าก็ยังไม่ตาย ทุเรียนป่าแสวงเนาะ ตรงนี้แต่อันนี้บนเขื่อน ตรงนี้เขาเรียกเขื่อนคีรีธานซึ่งบรรยากาศดีมากเลย ป้าบอกว่า มาทำที่เก่าเลยที่แบบว่าเป็นป่าอยู่แล้ว แล้วก็มีบ้านไม่มีใครอยู่ แต่เราก็ จะกลับมาบูรณะ บูรณะใหม่ นี่เลยมาดูพื้นที่กันว่าทำยังไงถึงจะได้สามร้อยต้น เฉพาะพื้นที่มุมนี้เนาะ ตรงเนี้ยเจ็ดสิบต้นแล้ว เรามานับกันดูได้ แต่มีบ้านมีรีสอร์ทอยู่สองหลังเนาะ เราก็จะปลูกแบบให้ประหยัดพื้นที่ที่สุด ห่างแค่นี้เลยค่ะสี่เมตร หนึ่งต้นหนึ่งต้นห่างนับเก้ามาเลยสี่เมตร จากต้นนะ จากต้นที่เรานับ เราขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งเมตร สองเมตร สามเมตร สี่เมตร นี่เลย จากพื้นดิน สองต้นเนี่ย พื้นที่จะห่างกันเนี่ยสี่เมตร ที่เราจะทำเป็นแบบยก ยกขึ้น ยกอันนี้ขึ้น กับพื้นที่สำหรับคนที่อยากมีต้นทุเรียนน้อยๆ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆ แต่อยากจะรวยเยอะ หรืออยากจะรวยมากก็มาทำแบบนี้กันได้เลย ห่างสี่เมตรพอ ดินไม่สวยแต่เราจะปลูกได้หมด ทุกที่ที่มีน้ำ บอกได้คำเดียวว่าทุกที่ที่มีน้ำนะคะ เราก็มารื้อทำนี่ห่างสี่เมตร ซ้ายสี่ขวาสี่ แต่ถ้าเราใครที่มีพื้นที่ที่เป็นห้าสิบไร่ร้อยไร่แล้วอยากจะได้ที่แบบรถเข้าได้ แล้วก็เว้นที่แบบช่วงเดียวแค่แปดเมตรเนาะแปดเมตรไปเลยเพื่อจะให้รถวิ่งผ่านวนดูทุเรียนได้ กับคนที่แบบเดินไม่ไหว แต่สำหรับคนพื้นที่น้อยจริงๆ แล้วอยากจะได้ตังค์จริงๆสามปีเจ๊เหมียวทำให้ได้ตังค์ เจ๊เหมียวก็จะพามาดูกับเนี่ยแปลงใหม่ละ ตรงนี้บอกเลยว่าอยากจะได้สามร้อยต้น บอกปาแล้วว่าขอสามร้อยต้นนะ ปกติจะได้ร้อยต้นก็ไม่เอา เอาสามร้อยต้นร้อยต้นมันรวยรวยช้า ป๋าไม่ได้ดูแลเลยแต่ว่า ไม่ขนาดไม่ได้ดูแลแต่เอาซอมบี้มาปักนี่ไม่ได้ดูแลไม่ได้มาให้น้ำอะไรเลยคือปล่อยมาอยู่แบบสามปี แต่ทุเรียนก็ออกดอกเองธรรมออกแบบธรรมชาติ ฝังซอมบี้อย่างเดียวออกเองอะไรเองหมด ออกเองหมด แล้วก็พื้นที่ไม่สวยนะแต่เดี๋ยวดูหลังจากการที่ว่าเราเสร็จไปตรงนี้เราก็จะมาพูนต้น รื้อค่ะรื้อตัดต้นไม้ไป ทุเรียนตรงนี้นะเราปล่อยมาแล้วแต่หลังจากนี้ต่อไปเราจะเข้ามาดูแล แล้วก็เนี่ยออกดอกเองค่ะทุเรียน ดูได้เลย แบบไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้น้ำไม่ได้อะไรเลยนะฝังซอมบี้อย่างเดียวก็ก็ไม่ตายอ่ะนึกว่ามันจะตายแล้วมันดันออกลูกอีก ทำยังไงได้คือปล่อยปล่อยไว้ทิ้งๆกว้างๆก็มีลูกได้ เนี่ยดูต้นนี้แล้วแมคโครกำลังทำอยู่ เนี่ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนี่กำลังจะรื้อรื้อหมดเลยแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นชั้นๆพื้นที่ตรงนี้โล่งเราจะทำให้มันเป็นแบบ ต้นให้หมด หรือเดี๋ยวให้ลูกน้องมาดูเพราะว่างานก็เยอะ วุ่น อันนี้ก็จะทำเป็น เอาดินลงมาตรงนี้เขาทำไว้ผิดแล้วก็รื้อไปเดี๋ยวเราจะปลูกกันหมดเราดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราทำแบบนี้ไป ด้านนี้ก็ ทำ slope ลงไปอันนี้ทำไว้ผิดนิดนึงแต่ต้องปัด slope ไปแล้วก็ปลูกไร่ลงไปเลย น่าจะได้สามร้อยร้อยต้นเอาสักสามร้อยสามร้อยก็ ต้นละหมื่นก็สามล้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมันขึ้นรถมาเที่ยว นี่ตรงนี้ก็ปลูกอีก ทำทุกตรงทุกตรงพื้นที่ที่มีน้ำเนาะ นี่ค่อนต้นไม้เพิ่งค่อนสั่งลูกน้องค่อนหมดเลยที่เป็นต้นไม้เป็นอะไรเราก็ทำหมดเราพื้นที่ที่ปลูกทุเรียน เราจะมาดูกันว่าการปลูกทุเรียนที่ห่างสี่เมตรแล้วเป็นยังไงได้ตังค์สิคะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่ง บ้านนี้ก็เดี๋ยวจะมีคนขึ้นมาอยู่ แค่เดินขึ้นเขาลงเขาอันนี้ก็เอาเหมือนมาออกกำลังกายเนาะ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้อีกตรงนึงแล้วก็เนี่ยไม่ได้ดูแลก็ยังออกลูก แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูแลแล้วตรงนี้ก็ปลูกต้นหนึ่งหน้าบ้าน ไว้ตรงนี้ปลูกไว้เดี๋ยวให้ลูกน้องขึ้นมาอยู่ แล้วก็ตรงนี้เลย พื้นที่ตรงนี้เราทำยังไงถึงได้จากไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเลยนะแต่นี้เราโค่นเดี๋ยวนี้เราโค่นออกโค่นไปเยอะมากเลยโค่นต้นไม้ไป ตรงนี้เราก็จะสลับฝั่งสลับไปเลยปลูกตรงไหนที่มีพื้นที่ ปลูกไปเลยค่ะตรงนี้อีกหนึ่งลงช่องตรงกลางอีกหนึ่งเยื้องไปได้อีกหนึ่งต้นไม่ใหญ่เราก็ได้ลูกเราจะมาทำกันลงไว้นี่ชายล่างก็ปลูกได้อีก นี้เราก็มาบูรณะกันใหม่ ฝากกดเอ่อไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดคนที่ติดตามดูอยู่ ทำได้ทุกที่ทุกแปลงนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีที่ไร่หนึ่งสองไร่สามไร่ห้าไร่สามารถที่จะเป็นเศรษฐีในอนาคตได้ค่ะสามปีเราก็รวยแล้วนะคะเราไม่ต้องไปรอหกปีเจ็ดปี อันนี้เรามาโค่นต้นไม้ออกหมดเลยเพราะเราจะปลูกทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราจะปูนต้นหมดแล้วก็ไล่ลงชายล่างซึ่งเป็นตามเชิงเขาเชิงอะไรเราก็ปลูกได้ปลูกได้หมด มาดูกัน อันนี้เราก็มาสวนแปลงนี้ก็ประมาณห้าไร่ค่ะ ทิ้งไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์เนาะเราก็มาทำเปลี่ยนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกับช่วงโควิดที่เราไปไหนไม่ได้แล้วก็ พรวนดินเข้าสวน เปิดน้ำให้ทุเรียนไปนี่ เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว เจ๊เหมียวก็อยากมีนำเสนอเรื่องดีๆเนี่ยมาตรงไหนปลูกได้ปลูกเลยค่ะวันนี้คุณซื้อต้นพันธุ์เท่าไหร่คะร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยช่วงนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนจะแพง แต่ถ้าปลูกได้หรือว่าใกล้บ้านหรือว่าใครหรือว่าเอ่อชาวเกษตรกรชาวสวนทุกคนที่ปลูกไว้ห่างๆเราสามารถที่จะแซมขึ้นได้เลย เต็มที่ห่างหนึ่งวาหนึ่งวาก็โอเคแล้วจากต้นหนึ่งจะได้ตังกลายเป็นสองต้น สาระดีๆนำมาเสนอ วันนี้เราดูกันที่เป็นแบบนี้นะเดี๋ยววันที่เราเปิดน้ำชุ่มชื้นให้กับพื้นดินให้กับต้นทุเรียนจะเป็นยังไงต่อไป ก็มาติดตามดูเอ่อเพจของป่าแสวงได้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนแนวคิดที่ว่า มีพื้นที่น้อยแต่ทำยังไงให้รวยได้ก็ห่างสี่เมตร เราคำนวณมาแล้วว่าถ้าสี่เมตรปุ๊บต้นทุเรียนสามปีได้ลูกสี่ปีใหญ่ขึ้นนิดเดียวพอโตขึ้นปีที่ห้าหรือปีที่หกเราตัดยอดปุ๊บ บานกิ่งออกไปเจอกันชนกันเก็บลูกห้อยไปเลยค่ะเหมือนมะม่วงเลยค่ะ เราเอาแบบนี้นะ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ กับเพจป๋าแสวงนะคะ แล้วเราก็ลาไปก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ เดินขึ้นเหนื่อย มีบ้านพัก ใครมาหาเจ๊เหมียวก็มาได้นะที่นี่พักฟรีค่ะพักฟรี